สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ วันนี้ยายสนก็จะพาพี่ๆ น้องๆ ไปเที่ยวชมป่านั่นเองค่ะ ป่านี้เป็นป่าเบอร์รี่ค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ยายสนก็มาหาเบอร์รี่ เจอเห็ดเราก็เก็บเห็ดค่ะ เดี๋ยวไปชมกับยายสนเลยค่ะ ชมป่าด้วยกันค่ะ อันนี้ก็เห็ดขาลายค่ะ ยังตะปุติปิอยู่เลย เห็นไหมคะ ขนาดเปลือกนอกเขาก็ยัง เห็นไหมคะ เปลือกนอกเขาก็ยังมีสีอย่างกันนี้ แล้วเวลาเราเหลาเขา เหลาออกนะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ตรงหนอนกินอย่างกันนี้ เขาจะดำทันทีเลยค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เขาจะดำ เขาจะเป็นออกสีของเขาทันที เพราะว่ายางเขาเยอะ เดี๋ยวหลักการต้ม เดี๋ยวท้ายคลิปยายสนจะแนะวิธีการต้มค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ว่าต้องทำยังไงจะได้สะอาดแล้วก็กินอย่างมั่นใจค่ะ เพราะว่าเห็ดอันนี้ถึงเขาจะมีพิษน้อยแต่เขาก็มีพิษนะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ถ้าไม่รู้จักทำกินค่ะ เราต้องรู้จักวิธีทำค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นเห็ดจะกินได้แบบโอ้โห ไม่เมาไม่เมากินได้ค่ะ เขาก็จะมีพิษแตกต่างเขากันของเขาอยู่นั่นเลยค่ะ วันนี้เราเก็บเห็ดขาลายกันอีกค่ะ เราจะเก็บเห็ดขาลาย เห็ดรวม เห็ดทุกอย่างค่ะ ที่เราเจอนะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เดี๋ยวยายสนจะสอนวิธีทำค่ะ ว่าเห็ดชนิดนี้เราจะต้องทำแบบไหนค่ะ ถึงจะไม่มีพิษสำหรับที่เรากินค่ะ กินแล้วตายไหม ไม่ตายค่ะ เอาไปต้มแล้วก็แกงได้กินได้ค่ะ แต่ต้องต้ม อันนี้ก็เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากค่ะ อันนี้ก็เป็นห้าเปโรนะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ห้าเปโร อันนี้สายพันธุ์ใหญ่ค่ะ สายพันธุ์นี้จะดูง่ายค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เพราะว่าเขาขาจะใหญ่ดอกจะใหญ่มาก สังเกตง่ายค่ะ แต่เขาจะมีคู่แฝดนะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ คู่แฝดของเขาจะเป็นดอกเล็กๆ ค่ะ อันนั้นกินไม่ได้ค่ะ อย่าเห็นว่าโอ้โห เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก เห็ดรวม โอ้โห ก็จะเก็บกันไปหมดไม่ได้ค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ อันนี้กินได้ อุ้ย เห็นไหม เจ้าของเขาก็อยู่ข้างล่างอะ่ะ เดี๋ยวเอาเจ้าของเขาออกก่อนนะ เห็นไหมคะ สายพันธุ์นี้ท้องของเขาจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ แต่อันที่กินไม่ได้ดอกเขาจะเล็ก แล้วก็ขาเขาจะเรียว แล้วดอกเขาจะแดงแบบ โอ้โห บอกไม่ถูกค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ แล้วใบเขาจะบานขึ้นข้างบนหยิกๆ งอๆ ค่ะ อันที่กินไม่ได้นะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ จะแตกต่างกัน แต่ว่าก็จะเป็นเห็ดน้ำหมากเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมือใหม่เนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ที่เข้ามาอยู่ใหม่ๆ ก็อาจจะไม่รู้นะคะ ก็อาจจะเก็บ โอ้โห เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เก็บไปเลย เก็บไปเลย เดี๋ยวไปกินก็อาจถึงตายได้ค่ะ ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ เห็ดชนิดนี้เหมือนกันค่ะ ยายสนมาอยู่ตั้ง 10 กว่าปีค่ะ ยายสนเพิ่งกล้ากินเองค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ แต่ก็กินแล้วกินได้ไหมคะ กินได้ค่ะ อันนี้ก็กินได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็กินได้ค่ะ แต่ว่าจะไม่ถูกธาตุถูกลมทุกคนค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ สำหรับยายสนนี่ สำหรับยายสนว่ายายสนกินได้ไหม กินได้ค่ะ แต่ไม่ถูกธาตุกับยายสนค่ะ เวลายายสนกินแล้ว โอ้โห ท้องจะเดือดบุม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  เหมือนหม้อข้าว แล้วก็ท้องเสียค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ยายสนถึงบอกว่า ถึงมันไม่เมาตาย มันก็มีพิษสำหรับบางคนที่แพ้ค่ะ อันนู้นดอกบานของเขา อันนี้ดอกบานของเขาจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อันนี้เป็นดอกตูมค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ อันนี้เป็นดอกบานของเขาค่ะ เห็นไหมคะ จะอร่อยมากค่ะ อร่อยกว่าดอกสีแดงเมื่อตะกี้นี่ที่ยายสนถ่ายให้ดูนะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ อันสีแดงรสชาติเขาจะจืดค่ะ แต่อันนี้โอ้โห อร่อยสุดๆ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ๋า รสชาติเขาจะโอ้โห มันมากค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ อร่อย ชนิดนี้กินแล้วอร่อยมาก พี่ๆ น้องๆ ค่ะ พูดกระอึกกระอักไม่ใช่อะไรค่ะ สามีเรียก เหนื่อยด้วยค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ มาเดินหาเบอร์รี่ เห็นไหมคะ ยายสนก็ตีหอบเลยมาเก็บเบอร์รี่ค่ะ ก็เลยเอาภาพมาฝากพี่ๆ น้องๆ นะคะ อันนี้จะกินได้ไม่ตายค่ะ ไม่เมา แต่ว่าไม่ถูกธาตุถูกลมทุกคนค่ะ กินระมัดระวังหน่อยค่ะ สำหรับยายสน ยายสนบอกว่ากินไม่ได้เลยค่ะ กินแล้วท้องอืดท้องเฟ้อทันทีค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ haapero อันนี้พันธุ์ใหญ่ค่ะ อันนี้ชัวร์ๆ เลยค่ะ เพราะว่าขาเขาใหญ่สังเกตง่ายค่ะ ไม่เหมือนอันที่ว่ากินไม่ได้ กินไม่ได้ ขาเขาจะเล็กเท่านิ้วก้อยค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เล็กๆ แล้วก็ออกแดง ออกแดงแบบเข้มมากเลยค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ อันนี้กินได้ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็เห็ดผึ้งอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เป็นเห็ดผึ้งสายพันธุ์กังงัตตตินะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ว่ายายสนจะเรียกถูกหรือไม่ถูกเนาะ แต่เป็นภาษาฟินของเขาค่ะ แต่เห็ดชนิดนี้นะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ถามว่ากินได้ไหม กินได้ค่ะ แต่อย่าเสี่ยงกินเป็นดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้วิธีการทำของเขานะคะ เพราะว่ายายสนเห็นในหนังสือ เขามาฉีกเป็นเส้นๆ เส้นๆ นะคะ แล้วก็มาอบแห้งนะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ แต่ว่าเราไม่รู้หลักการการทำเนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ไม่งั้นเราก็ไม่ต้องเสี่ยงกินค่ะ เพราะว่ามันจะอันตรายสำหรับเราถ้าเราไม่รู้หลักการหรือว่าวิธีทำค่ะ เห็นไหมคะ ดูในหนังสือก็ เขาก็บอกว่ากินได้ แต่ว่าอันที่แน่นอนที่สุดคือว่าหลักการทำค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เห็ดหลายสายพันธุ์ค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ที่สามารถกินได้ แต่เราต้องรู้วิธีทำค่ะ เห็ดบางชนิดค่ะ เห็นไหมคะ ไอเห็ดที่ว่าเขาเรียกว่าเห็ดสมองวัวอะไรอย่างกันนั้นนะคะ ก็แบบตายครึ่งหนึ่งกินได้ครึ่งหนึ่งนะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ถ้าเราไม่รู้วิธีทำมันก็กินไม่ได้ค่ะ นั่นแหละถึงบอกว่าต้องดู ต้องเรียนรู้อีกกันเยอะค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ อย่ากินซี้ซั้วนะคะ เห็นว่า เออ อันนี้กินได้ กินได้ แต่เราต้องรู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงก่อนที่เราจะมากินค่ะ ก็เหมือนกับกลอยบ้านเรานะคะ กลอยเห็นไหมคะ ที่ไปขุดเป็นหัวๆ นะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ กลอยก็ถามว่ากินได้ไหม กลอยกินได้ค่ะ กินได้ แต่มีหลักการทำค่ะ นั่นแหละก็เหมือนกัน ยายสนก็มาเปรียบเทียบให้พี่ๆ น้องๆ ได้ฟังค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะว่า เออ มันกินได้ไหม มันกินได้ แต่เราต้องรู้วิธีทำค่ะ
ค่ะ ยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ รักทุกคน รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย